เวท
ครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
เวทสบายดีไหม
ครับ สวัสดีครับ
สบายดีครับ กินข้าวหรือยัง
กินแล้ว
กินแล้วกินกับอะไรวันนี้
ไก่ใต้
สวัสดีค่ะ Thaiban TV กับแอดมินหญิงนะคะมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะพอดีวันนี้แอดมินจะไปพัฒนาในหมู่บ้านนะคะก็เลยมาเจอคนดังของขนาดมอนนะคะระดับล้านวิวเลยนะคะเวทคนดังแห่งบ้านขนาด
ครับ
เป็นคนดังแห่งบ้านขนาดมอน
มอน ยายตุ๋ยรู้จักไหมคนนี้ดังไหม
รู้จัก
ดังจริงไหม
โตเตโตเด
โตเต
ครับ
ครับ
โอเคครับ
ชื่อนายโตเตครับ
คือนายโตเตนะคะนายโตเตดังมากนะคะระดับล้านวิวนะคะ แต่ละคลิปใน TikTok บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะคะสำหรับคนคนนี้นะคะ เวทโตเตแห่งบ้านขนาดมอนดมอะไรเนี่ย
ได้
ได้ <laughs> ถูกต้องกินข้าวกับอะไรวันนี้
ถูกต้อง ไก่ไม่รู้ครับ
ไก่ไม่รู้ครับนะคะ เวทสบายดีไหม
ครับ
ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะคะปกติก็จะมาขอเลขเด็ดเลขดังเวทนะคะ ก็รู้สึกว่าตอนเขียนตอนนั้นก็หลายท่านน่าจะโชคดีนะคะ คิดว่าตัวเองหล่อไหม
ครับ
หล่อที่สุดในซอยนะคะมีแฟนหรือยัง
เออไม่เอา
อยากมีแฟนไหม
ไม่เอา
ไม่เอานะคะหล่อขนาดนี้หล่อเลือกได้นะคะหล่อเลือกได้ <laughs> อย่า อ๋อหนึ่งสองสามนะคะหนึ่งสองสามนะคะ <laughs> ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เออ
เออร้องเป็นไหม
ไม่ได้หรอก
ร้องไม่เป็นแฟนก็ไม่มี ถ้าโสดจะจีบไหม
หยิบได้
จีบได้ <laughs> จีบได้ไหม
ได้
อ๋อได้แต่อยากมีแฟนไหม
อืม
อ๋อไม่มีอ๋อถ้า <laughs>
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย จีบได้ไหมทางนี้จีบเวทได้ไหม
เก็บได้
อ่าแต่จีบได้
นี่กินกินนี่แหละ
อ๋อเจ๊มีจีบอย่างนี้ด้วยมีสัญลักษณ์ด้วยป้าไปพัฒนาด้วยกัน
ได้
ได้อาบน้ำมั่งหรือเปล่าเนี่ย
อาบแล้ว
อ๋ออาบแล้วอาบทุกวัน
ตะวันคนเดียวอ่ะ
โอ้เมื่อวานอาบโอ้ใบใบหรือเปล่าใบหรือเปล่ามาแล้วสองนะคะมาแล้วหนึ่งเลขเลขสอง เวทให้แล้วนะตอนนี้สองนะคะ เวท ขอขอเลขเด็ดหน่อยจะไปซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้ ใช่ไหมเดือนนี้ไหมกันนะ
ไม่มีเลย
ฮะ
ไม่มี
ขอสักหนึ่งเลขชอบเลขอะไร
ออกไหม ถูกไหม
ไม่รู้
ชอบเลขหนึ่งไหม
มี
ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะสอง
สอง
ชอบไหม
สอง
เขามาแล้วเอาเป็นว่าชอบเลขอะไรขอเลขเดียวอ่ะชูนิ้วก็ได้ชูนิ้วชอบเลขไหนเมื่อกี้มาแล้วสองเร็วๆอีกเลขหนึ่งเร็วชอบเลขอะไร สองสองเป็นสี่หรือจะมาเบิ้ลอ้าว มีสองแล้วมีสาม
ไม่ส่งเนี่ย
โอเคบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่เดี๋ยวขอไปพัฒนานะคะเวท
บ๊ายบาย
บอกแฟนๆหน่อยบอกว่าขอให้โชคดี
เออ ไม่เอา
อ้าว
สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
นี่ครับ บ๊ายบาย
อ่าอาท้ายรถนี้แล้วกันนะคะย้ายขึ้นก่อนย้ายขึ้นก่อน อ่าเราจะไปพัฒนาหมู่บ้านกันนะคะขอบคุณน้องบิ๊กนะคะร้าน ร้านอะไรเนาะลืมชื่อมี เอ ที เอ็ม แล้วนะขนาดมอน ห้าเจ็ดห้าอันนะขึ้นก่อนนะ
แม่หนึ่ง
ขึ้นก่อนเดี๋ยวหญิงลงทีหลัง เอ้ยเดี๋ยวหญิงขึ้นทีหลัง เวทไปด้วยกันมา
ไปไหน
หน้าหมู่บ้าน มาขึ้นมา เออมา เอออ่าขอบคุณน้องบิ๊กร้านอะไรนะบิ๊ก
ไปเลย
เออนะคะน้องมีน้ำใจมากเลยนะคะ ไม่ธรรมดานะคะปลูกป่านะคะเห็นอย่างนี้ อนาคตเศรษฐีนะคะ พันล้าน
บ้าน
เวทร้องเพลงให้ฟังหน่อย
นี่อะไรจ๊ะ
<laughs> จัดอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่านะจ๊ะ เวทพูดดิ
เออ
เวทนะจ๊ะ
อ่ะ ได้ครับได้ครับ เออ
<laughs> ต่อไปเวทต้องตอบคำว่านะจ๊ะรู้ไหม เป็นคำฮิตเลยนะตอนนี้
นี่ เนี่ยคุณเป็นเขา
รักลุงไหมรักลุงไหมตอบนะจ๊ะ
ครับ
ครับ <laughs> นะจ๊ะ
จ้า
นะจ๊ะพูดดิ
จ้าครับ
อ่านี้กำลังจะไปพัฒนากันนะคะแต่ว่าให้น้องมาส่งนะคะ นี่ถึงแล้วนะคะ
จบแล้ว
เวทขอหวยก่อนก่อนลงรถ
อะไร
ขอเลขเด็ดจะไปซื้อลอตเตอรี่ ยังไม่จบได้สองมาหนึ่งตัวแล้วสองสามเนาะ
โดนจับ
โดนโดนจับ <laughs> ขอบคุณนะคะบิ๊ก เวทบอกว่าเดี๋ยวโดนจับถ้าเล่นหวยนะคะเวทยังรู้เลย ขอหวยหน่อยโดนจับ เออ bye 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 ท่านผู้ชมหน่อยว่า อ้าวงวดนี้ละกันห้าเจ็ดห้านะคะห้าเจ็ดห้า ก็เป็นหมู่บ้านขนาดมอญนะคะเมื่อวานก็ ขอบคุณค่ะยาย วันนี้ก็มาพัฒนากันอีกนะคะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ตอนนี้นะคะก็ ชาวบ้านพ่อแม่พี่น้องขนาดมอญนะคะก็ออกมาช่วยกันทำความสะอาดนะคะ ถนนเส้นทางหลักทางเข้าของหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านเล็กๆของเรานะคะอบอุ่นนะคะอบอุ่นพ่อแม่พี่น้องก็น้ำใจสุดยอดจริงๆค่ะสองวันติดๆนะคะสองวันติดๆสองวันติดๆนะคะ
นะกี่บันซีมันเกียบัตตโน
อ๋อเวทป้าไปพัฒนาแล้ว เวท กุยต่อ <laughs> สวยไหมสาวคนนี้
ได้สวยไหมครับ
ได้สวยด้วย
สวยใช้ได้เหรอ
สวยใช้ได้
ได้ถูกต้อง
ถูกต้อง สะ
ดูอย่างเนี่ยเนี่ยเนี่ยใคร
มีแฟนหรือยังถามซิคนข้างๆอ่ะ
เออ
เออ
ไม่เอา
ชอบไหม <laughs> มีเลือกอีกอ่ะเดี๋ยวพี่เข้าไปพี่เข้าไปแล้วสาวที่มาจากกัมพูชาคนนี้ล่ะชอบไหม
ชอบ
สวยไหมสวยสวยมากสาวกัมพูชาไหนลองอ่าพูดภาษากัมพูชานิดนึงค่ะวันนี้มาช่วยที่บ้านเรานะคะ
เ
ภาษาเขมรนิดนึง
เนียงสลังบอง
แปลว่า
สลังยังไง แปลว่าอะไรฮะ
เนียงสลัมบอล I love you เอ้ยยิ้มเลยพอสาวบอก I love you เนียง เนียงสลังบอง
ต้องสวมต้องสวมแมสด้วย
แมว
เออไม่เอา
ไม่เอาไปแล้วงั้น
โอ้ยพักเหนื่อยนะคะ มาชมบรรยากาศก่อนนะ <laughs> ตอนนี้
เหงื่อท่วม
เหงื่อท่วม <laughs> บรรยากาศบ้านเราดีดีเนาะพี่เนาะธรรมชาติสร้างสรรค์
เหงื่อท่วมเลยจ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องนัดกันมากินแล้วเนี่ย อุ้ยสวยมากเลยไม่เคยมามุมนี้เลยเคยแต่นั่งอยู่ข้างหน้าไม่เคยแบบ เข้ามาเย็นนี้ดีไหมเรา บ่ายนี้เลย